สวัสดีครับผมนักศึกษากสพรุ่น36นะครับ คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องเครื่องดำนาขนาดเล็กแบบใช้มือกดนะครับ โดยมีสมาชิกทั้งหมด 5 คนได้แก่ นายธีรพงษ์นามวงศา นายวชิระสุวรรณโน นายจักรพัฒน์ด้วงอิม นายสถาพรศิริรัตน์ และนายปรีชาปานพลอยนะครับ ส่วนเรื่องการทำงานของเครื่องนะครับ จะให้นำเสนอโดยสถาพรศิริรัตน์นะครับ
เครื่องนี้ชื่อว่าเครื่องดำนาแบบมือกดนะครับ ก้าที่เราใช้เป็นก้าแพ็คนะครับ เป็นก้าเพาะนะครับ การทำงานของเครื่องนี้เป็นลักษณะแบบใช้แบบมือกดแล้วครับ ใช้แบบมือกดนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหม ใช้แบบมือกดอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำก็คือเป็นปากคีมนะครับ เป็นใช้ลักษณะแบบกดแล้วก็ดันลงไปนะครับ แบบนี้ ครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะคลายที่โคนพอดีครับ
เราเริ่มทำงานโดยการนำกล้านะครับ ที่เราเพาะได้ระยะเวลาของมันแล้ว คือมีระยะเวลาประมาณ 15 วัน นะครับ คือได้ขนาดของมันแล้วเราก็นำมาเป็นแผงๆนะครับ เราก็นำมันมาลงมาใส่แผงของเรานี่ เราก็ต้องเตรียมแปลงนาให้เราให้พร้อม แล้วเราก็นำเครื่องลงไปดำครับ
ข้อดีของเครื่องนี้คือ 1 ลดค่าจ้างในการว่าจ้างแรงงานมาดำนาแบบมือนะครับ 2ช่วยลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อนะครับ ก็คือการที่เราก้มหรือว่าก้มๆเงยๆมากๆมันก็เกิดอาการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อครับ 3แล้วก็ช่วยลดระยะเวลาในการดำนาแบบมือลงด้วยครับ เครื่องนี้จุดเด่นคือเครื่องรายอื่นที่ผมเห็นมานะครับเขาจะใช้แบบ เป็นก้าอายุประมาณ1 เดือนนะครับ เป็นก้าถอน แต่เครื่องของเราเป็นก้าแพ็คครับเพราะประมาณ 15-20 วันครับ สามารถใช้งานได้เลยครับ ข้อจำกัดของเครื่องนี้ก็คือ 1เทือก ที่เราไว้ทำนาที่เราไว้ดำนะครับ หลังจากทำเทือกเสร็จแล้วเราควรทิ้งไว้ประมาณ 5-6 วันนะครับ เพื่อให้ดินมันเกิดการรัดตัวหรือให้มันควบแน่นขึ้นครับ มันถึงจะสามารถทำงานได้เต็มร้อยครับ เชิญชมการสาธิตดังต่อไปนี้ครับ
เฮ้ยก็โอเคนะ ก็แต่ปัญหาเนี้ยเราก็จะได้ต้องไปเตรียมกล้าให้ condition ตาม condition
เจ๋งว่ะ
ถ่ายเลยปะ โอเค ถ่ายคลิปให้มันใกล้ๆหลุมที่มันจิกติกเนี่ยให้มันเห็นโอเคนะเนี่ย
อ๋อครับครับครับ
ลองไปถ่ายดิ เอาโอ้วันนั้นถ้าได้อย่างนี้ก็จบแล้วดิ
ครับ ใช่ครับ พื้นดินมันไม่ใหญ่อย่างนี้เลยเนาะ
วันนั้นไม่ไง
ถ้าดินอย่างนี้โอเคเลยเนี่ย
ไม่ได้ดูเลิกกันสิวันนั้นน่ะ
พื้นดินเป็นเลน ใหญ่เลยไหม
ปั๊บ ปั๊บ ได้นะได้อยู่ได้อยู่ เป็นแนวเป็นแนว
โอเค
เออโอเคอยู่
ไอ้ข้อจำกัดนี่เราต้องไปเขียนบทที่5นะ ข้อจำกัดของเครื่องหนึ่ง 9 ค่าต้องไม่เกินกี่วันต้องเป็นแผงไอ้ไม่ใช่มันเป็นลูกเป็นไอเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดไม่เป็นอย่างนั้นจะทำให้การจับเนี่ยมันจับไม่ต่อเนื่องครับ
พี่หมู มีสมุดปะ จดดีกว่า
การเตรียมแปลงนา
เอามาบ้างวะ
อะไรอะพื้นนาต้องไม่เป็นโคลนอะไรเงี้ยน้ำต้องไม่เกินครึ่งเซนอะไรก็พูดอะไรเงี้ยก็คือที่
กล้ามันแยกออกจากกันแล้ว
มันอยู่ที่ไอ้นี่เดี๋ยวพี่มันไม่เป็นเลนอะถ้าเป็นเลนมันจะติดดีนะ
นี่ติดดีกว่าเลย